แชร์ข้อคิด จ๊ะนงผณี ลั่น จุดอิ่มตัว น่ากลัว กว่ามือที่สามยกตัวอย่าง แจ๊คธนพล ไม่มีจุดอิ่มตัวมีแต่ท้อไปเอง หลังจากกรณีเลิกช็อกวงการ โบเบญจวรรณ เปิดใจทั้งน้ำตายุติความสัมพันธ์ สิบ ปี ก๊อตจิรายุ ที่คบหาดูใจมานานกว่า สิบ ปีล่าสุดสาวโบได้ออกมาเปิดใจผ่านรายแฉโดยกล่าวทั้งน้ำตาว่าปัจจุบันได้จบความสัมพันธ์กับหนุ่มก๊อตเป็นที่เรียบร้อยแล้ว พร้อมบอกความรู้สึกตอนนี้ยังคงงงๆอยู่เพราะมันกระทันหันมาก ล่าสุดวันนี้ จ๊ะนงผณี ออกมาโพสต์ข้อคิดเกี่ยวกับเรื่องความรักใน เฟซบุ๊ก ส่วนตัวได้เขียนเอาไว้ว่า จุดอิ่มตัว น่ากลัว กว่ามือที่สาม พร้อมทั้งแคปแชทแฟนหนุ่ม แจ็คธนพล ด้วยการเผยภาพแชทไลน์ที่ฝ่ายชายส่งข้อความมาหาเมื่อสองวันก่อน พร้อมระบุข้อความติดตลกด้วยว่า อย่าทำตัวให้ผู้รู้สึกอิ่มตัว ต้องทำแบบจ๊ะไลน์มาสองวันตอบที ผู้ไม่มีทางรู้สึกอิ่มตัวมีแต่รู้สึกท้อไปเอง งานนี้ทำเอาแฟนๆเข้ามาคอมเมนต์สนั่น มีแฟนคลับเข้ามาคอมเมนต์แซวว่าอีกฝ่ายก็ยังมีความพยายาม ซึ่งจ๊ะก็ได้เข้ามาตอบกลับว่าพยายามมาเจ็ดปีแล้วววสงสารโดนของ จริงคะแม่ คู่ของแม่อย่าถึงจุดนั้นเลยนะ ผมสงสารพี่เขามาก พี่พี่ผอยอยังรักมาก ยังรักมากที่ต้องเลิกกัน ส่วนตัวคิดว่าความรักไม่มีคำว่าอิ่มตัวนอกจากไม่รักแล้วมันคือข้ออ้างเฉยๆหรือเปล่า